นี่คือ MCT E02 LANCELOT งานโมจีนสุดโหดจากค่าย Moshow Toys มันจะดีขนาดไหนนั้นไปชมรีวิวกันเลย
TOY TSU.
สวัสดีครับ ผมเต๋า TOY TSU วันนี้นะครับเราอยู่กับโมเดลตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ Moshow Toys MCT E02 นะครับ LANCELOT นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นงานโมจีนของค่าย Moshow Toys นะครับซึ่งก็ตัวนี้เนี่ยก็ออกมาเป็นตัวที่ 5 แล้วนะครับสำหรับลายนี้เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับป้าย แล้วก็อันนี้เนี่ยอันนี้เป็นคู่มือนะครับนะคู่มือก็บอกรายละเอียดมาครบถ้วนเลยนะครับพวกจุดขยับเซทานยังไงนะครับขยับตรงไหนบ้างนะตัวหุ่นมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับบอกมาครบถ้วนทุกอย่างนะครับแถมคู่มือเป็นภาพสีด้วยนะครับภาพสีทั้งเล่มเลยบอกมาครบมากนะครับแล้วก็ มีการ์ตูนให้อ่านด้วยนะครับนี่ข้างท้ายเนี่ยมีการ์ตูนให้อ่านด้วยนะภาพสวยดีนะเป็นภาพขาวดำนะครับคู่มือก็ทำดีใช้ได้เลยพอแกะกล่องออกมาแล้วนะครับก็จะมีถาดอยู่2ถาดนะครับนี่ถาดนี้เนี่ยเป็นถาดของตัวหุ่นนะครับนี่ตัวหุ่นห่อมาอย่างดีเลยมีมือมาให้เปลี่ยนนะครับมีอาวุธมาให้ด้วยนะส่วนถาดนี้เป็นของฐานนะครับอันนี้เป็นดาบมาด้วยนะของก็จะประมาณนี้ข้างใต้ฐานเนี่ยก็มีของอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ part เสริมนะไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวหุ่นกันก่อนนะครับไป อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของตัวหุ่นเดี๋ยวเรามาพูดถึงการออกแบบของหุ่นตัวนี้กันก่อนการออกแบบเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยออกแบบคล้ายๆนะคล้ายๆกับอัศวินยุคกลางนะครับที่พวกแบบว่าใส่เกราะเหล็กอะไรประมาณนั้นนะครับออกแบบได้ประมาณนั้นเลยนะครับการออกแบบเนี่ยนะครับมันก็ไปคล้ายๆกับเจ้าตัวของ Reinhardt นะในเกม Overwatch คล้ายๆกันเลยนะครับเกราะสีขาวนะแล้วก็ตัวหนาๆบึกๆหน่อยเป็นการออกแบบที่เท่มากๆนะครับหุ่นตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับการออกแบบแล้วก็มาพูดในเรื่องของสีสันตัวเนี้ยนะครับ เขาลงเป็นสีขาวมาให้นะครับสีขาวแล้วก็สลับกับสีเทาอ่อนๆนะครับแล้วก็แซมด้วยสีเขียวเมทัลลิกนะครับก็เป็นคู่สีที่สวยมากๆโดยเฉพาะสีขาวเนี่ยสีขาวของเขานะครับไม่ใช่สีขาวเงานะเป็นสีขาวด้านนะครับทำด้วยสีขาวด้านนะครับแล้วก็สีเทาเนี่ยเป็นสีด้านเหมือนกันนะครับยกเว้นพวกลายสีทองตามตัวแล้วก็สีเขียวเมทัลลิกนะครับที่เป็นสีเงานะครับดูแล้วเนี่ยมันก็สวยงามเป็นสีที่ลงตัวมากๆนะครับสีด้านสลับกับสีเงานะครับก็เป็นการลงสีที่สุดยอดมากนะครับแล้วก็รายละเอียดของตัวหุ่น ตัวนี้เนี่ยทำรายละเอียดได้ดีมากๆใส่ใจรายละเอียดทุกเม็ดเลยก็ลายนี้เนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยจะทำงานดีอยู่แล้วนะครับงานหุ่นของเขาเนี่ยจะโหดอยู่แล้วนะครับสังเกตว่านะครับตามตัวเห็นไหมตามตัวนะครับเขาจะลงสีแยกมาให้หมดเลยนะครับ นี่เป็นการลงสีแยกมาหมดเลยนะครับสีทองพวกนี้นะครับก็ลงแยกมาให้นะสีทองตามตัวเนี่ยนะเห็นไหมลงแยกมาให้แล้วนะครับแล้วก็ไอ้พวกลวดลายต่างๆพวกนี้นะครับนี่ลวดลายพวกนี้นะครับมันเป็นการเพ้นลงไปเลยนะครับเรียบเนียนไปกับตัวหุ่นเลยดูแล้วสวยมากๆนะอันนี้เป็นรายละเอียดด้านหลังจะเห็นว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับนี่เดี๋ยวผมจะก้มให้ดูนะ เห็นไหมนี่นะ ตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะมันเป็นเหมือนโชคเลยนะครับเป็นเหมือนโชคของตัวหุ่นนะเห็นไหมขยับปุ๊บนี่เห็นไหม นี่เป็นไงเท่มากนะตรงนี้ทำดีมากๆและในเรื่องของข้อต่อนะครับข้อต่อทุกข้อต่อเลยนะครับเขาทำเป็นเหล็กมาให้นะครับตัวนี้ก็จะน้ำหนักหนักหนักหน่อยนะครับข้อต่อทั้งหมดเลยนะครับนี่พวกข้อต่อขาแขนไหล่อะไรพวกนี้นะครับเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จุดขยับแข็งแรงแน่นอนแล้วก็หุ่นตัวนี้นะครับตามตัวเนี่ยมันมีลูกเล่นอยู่ด้วยนะครับลูกเล่นคือแบบว่ามันสามารถดึงนู่นดึงนี่ออกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเริ่มจากหน้าอกนี่นะครับหน้าอกเนี่ยเราสามารถดึงออกมาได้นิดหน่อยนะอ่ะนี่เห็นไหมมันจะเป็น แบบข้างในจะเป็นลวดลายสีเขียวๆอยู่เห็นไหมครับเรากดเข้าไปเนี่ย ปุ๊บอันนี้คือการปิดนะครับแล้วเราก็ดึงออกมาใหม่นะ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่ครับมันสามารถดึงออกมาได้นิดหน่อย นะครับแล้วก็ตรงไหล่นี้ก็เหมือนกันนะครับตรงไหล่เนี่ยเขาทำเป็นหน้าสิงโตมาให้อันนี้อาจจะยังมองไม่ออกนะเดี๋ยวผมจะกางให้ดูนะอันนี้ตรงนี้กางมาได้นะนี่ดึงออกมาได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงไหล่เนี่ยเราสามารถดึงขึ้นมาได้นะผมจะดึงให้ดูนะครับดึงขึ้นมาอย่างนี้ นี่เห็นยัง เห็นไหมนะครับเนี่ยดึงมาเป็นตาสิงโตนะครับที่สำคัญตรงนี้มีไฟด้วยนะครับนี่เป็นไฟสีฟ้านะสวยมากนะครับนี่เป็นหน้าสิงโตนะโคตรเท่นะตรงนี้เท่มากเดี๋ยวผมเก็บกลับไปใหม่ อ่ะนี่เดี๋ยวดึงขึ้นมาใหม่นะ นี่ไงโคตรเท่ไงหน้าสิงโตนะได้สองข้างเลยนะข้างนี้ก็ทำได้นะครับดึงขึ้นมา นี่ โคตรงามเท่สุดๆนะครับงานนี้ตรงกระโปรงนี้ก็ดึงได้นะครับอ่ะดึงนี้ นะนี่กางมาได้นิดหน่อยนะครับข้างนี้ก็เหมือนกันกางมาอ่ะนี่ประมาณนี้กระโปรงด้านหลังนี่ก็ดึงออกมาได้อย่างนี้นะครับอันนี้ก็ ดึงออกมาได้นี่ประมาณนี้เลยนะประมาณนี้แล้วก็ที่ตาของตุนสามารถเปิดไฟได้นะครับนี่เรากดลงไปอย่างนี้ตรงๆเลยนะ นี่เป็นไงเป็นไฟสีเขียวนะโคตรเท่นะเท่มากเลยดิโอ้โหเป็นหุ่นที่แบบว่าไฟเปิดไฟปุ๊บยิ่งเท่นะครับเดี๋ยวผมลองปิดไฟสตูให้ดูนะครับจะได้รู้ว่ามันสว่างขนาดไหนนะอ่ะเปิดไฟ นี่เป็นไงโอ้โห ไฟเนี่ยสว่างอยู่นะครับคือดูรู้เลยว่าเปิดไฟนะครับสว่างมากนะครับไฟเท่มากไอไฟตรงสิงโตนี่ก็สว่างใช้ได้เลยตรงตาไอตรงหัวนี่ก็สว่างนะครับเท่มากตรงนี้ แล้วก็ความสูงของตัวหุ่นนะครับตัวหุ่นเนี่ยสูงประมาณ 28 เซนนะครับนะ28 เซนนะครับก็ตัวสูงเลยนะครับส่วนน้ำหนักนะครับน้ำหนักอยู่ที่992 กรัมนะครับอันนี้ชั่งตัวหุ่นเปล่าๆเลยนะครับนี่992 กรัมอ่ะ993แล้วนะครับ รายละเอียดตัวหุ่นก็ประมาณนี้นะครับเป็นในตัวหนึ่งที่บอกเลยว่างานโคตรดีนะครับน่าเก็บสุดๆนะครับตัวนี้งานดีมากสีสวยนะครับรายละเอียดสุดยอดนะครับมีไฟด้วยไฟสว่างด้วยนะครับสีก็สวยอีกต่างหากนะครับแหมตัวนี้ perfect สุดๆครับน่าเก็บมากนะครับบอกเลย เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของจุดขยับกันนะครับเริ่มจากหัวก่อนเลยนะครับหัวเนี่ยดึงขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็บิดซ้ายบิดขวาได้นะบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับเงยขึ้นเงยลงได้อย่างนี้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับจุดขยับส่วนหัว ในส่วนของสะบักนี่นะครับสามารถดึงมาข้างหน้าได้อย่างนี้นะครับนี่ครับนี่อย่างนี้เลยนะครับประมาณนี้ หัวไหล่นะครับหัวไหล่นี่สามารถกางขึ้นได้อย่างนี้เลยนะนี่สูงมากๆแขนนะครับกางได้อย่างนี้ อันนี้โอ้โหถือว่าสูงนะครับถือว่าสูงเลยนะแต่ถ้าเราถอดเกาะข้างๆนี้ออกไปนะถอดไปเลย แล้วเรากางแขนขึ้นอีกนะ นี่มันจะได้เยอะมากๆเลยนะครับนี่มันจะได้ประมาณนี้เลยนะครับเยอะมากตรงนี้หมุนได้นะครับนี่ตรงนี้หมุนได้นะครับข้อแขนตรงนี้ก็หมุนได้เหมือนกันนะนี่หมุนได้เหมือนกันนะครับข้อพับปุ๊บ นี่2จังหวะนี่พับได้เยอะมากนะครับ บอกเลยว่าเยอะมากได้อย่างนี้เลยนะครับตรงข้อมือนี่งอได้นะงอได้อย่างนี้นะครับหมุนได้ด้วยนะลำตัวนะลำตัวนะครับ ลำตัวเดี๋ยวผมจะก้มมาด้านหน้าให้ดูนะก้มมาด้านหน้านะครับ นี่ได้ประมาณนี้ ก้มมาด้านหลังอ่ะก้มมาด้านหลังไม่ได้นะครับ ได้แต่ก้มมาด้านหน้านะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้อย่างนี้นะนี่เอียงซ้ายเอียงขวาได้อย่างนี้ตรงเอวนี่ก็บิดได้นะนี่บิดได้นะครับนี่เอวเนี่ยมี2อันสองช่วงนะครับช่วงลำตัวเนี่ยก็บิดได้เหมือนกันนะช่วงลำตัวบิดได้นะครับและก็เอวช่วงล่างเนี่ยบิดได้เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม นี่อย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้ กระโปรงนะครับกระโปรงคู่หน้านี่ก็ยกขึ้นได้อย่างนี้เลยนะนี่กางได้เยอะมากๆนะครับนี่ตรงกลางนี่ก็ยกขึ้นได้ไหมนี่ตรงกลางนี่เปิดได้อย่างนี้เลยด้านข้างเปิดได้อย่างนี้นี่นะครับนี่ เปิดได้อย่างนี้เลย นะถือว่าเปิดได้เยอะมากๆนะครับด้านข้างเนี่ยนี่ยังไงข้างหลัง นี่ข้างหลังยกได้อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะมาดูขากันนะครับเตะไปข้างหน้า โอ้โหสูงมากนะครับเตะได้สูงมากๆดูนี่ นะครับนี่ ข้อพับชึบ นี่ข้อพับพับได้อย่างนี้เลยนะครับนี่ ต้นขานี่หมุนได้นะนี่หมุนได้นะหมุนได้นะครับ ข้อขานี่พับได้เหมือนกันนะนี่พับขึ้นลงได้นะครับนี่ข้อขาเนี่ยนะครับส่วนตรงปลายเท้านะปลายเท้าก็ งอได้อย่างนี้นี่นะครับนี่เยอะมากข้างหลังนี่ขยับได้นะนี่ขยับได้ บิดซ้ายบิดขวาได้นะข้อเท้านี่บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับดีมากนะครับตรงนี้การขาไปด้านข้าง นี่ได้อย่างนี้เลย บอกเลยว่าตัวนี้ทำดีสุดๆนะครับจุดขยับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับจุดขยับของตัวนี้นะครับบอกเลยว่าจุดขยับทำดีมากๆนะครับออก action ได้หลากหลายสุดๆไปเลยนะครับแถมจุดขยับเนี่ยยังแข็งแรงอีกต่างหากเวลาขยับขยับอะไรเนี่ยนะครับไม่เสียอารมณ์เลยนะครับเพราะว่ามันขยับง่ายแล้วก็ไม่เทอะทะนะครับแล้วก็ส่วนพวกชุดเกราะเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยติดพวกจุดขยับเวลาขยับเนี่ยก็ขยับสบายมือมากๆเป็นในตัวที่ขยับดีมากๆนะครับบอกเลย อ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดู part เสริมกันบ้างนะครับนี่อันแรกเป็นอาวุธของเขานะครับนี่อาวุธเนี่ยเป็นหอกนะครับเป็นหอกนะรายละเอียดหอกเนี่ยดีมากๆนะครับก้านเป็นเหล็กนะก้านเป็นเหล็กนะครับแล้วก็รายละเอียดหอกเนี่ยถือว่าทำได้สุดยอดมากๆนะครับนี่เป็นไงรายละเอียดดีมากนะแถมหอกเนี่ยมันสามารถ กางได้อย่างนี้ด้วยนะนี่ยังมีลูกเล่นด้วยนะครับหอกเนี่ยนะครับนี่กางได้อย่างนี้กางได้แล้วก็เท่ไหมเห็นไหมเผยเห็นรายละเอียดข้างในเนี่ยว่ามันเท่ขนาดไหนนะครับนี่เขาใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับงานนี้จะเห็นว่าสีตามจุดเล็กๆเนี่ยเขาก็ลงสีมาให้นะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะอันนี้นี่กางได้นะครับกางได้ยังไม่พอนะมันสามารถเปิดไฟได้ด้วยนะครับนี่เป็นไงนี่เห็นไหมเห็นไฟป่ะนี่ปิดไฟเปิดไฟ ไฟสว่างด้วยนะครับงานดีมากๆนะครับบอกเลยงานนี้อ่ะเดี๋ยวจะปิดไฟดูนะแล้วมาเปิดไฟกันนะ นี่เป็นไงถือว่าไฟสว่างด้วยนะครับนี่สุดยอดนะครับ นี่ครับนี่เวลาที่ตัวหุ่นเอาอาวุธออกมาถือเนี่ยโหบอกเลยว่ามันเท่โคตรๆนะครับหล่อเท่เลยเท่าสุดๆไปเลยนะครับนี่ถือหอกแล้วแบบว่าทรงพลังอะนะครับถือหอกก็ทรงพลังมากนะครับตัวนี้ชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นผมนะครับเอาไว้ใส่ที่หัวของตัวหุ่นนะครับนี่ครับนี่พอใส่ผมแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะเป็นอัศวินเหมือนขี่ม้าขาวแล้วก็มีผมยาวๆผมเนี่ยเขาทำมาเป็น part effect ใส่ด้วยนะครับสวยมากชิ้นต่อมานะครับเป็นดาบนะครับนี่เป็นดาบนะตัววัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหุ่นถือได้สบายๆนะครับแล้วก็ดาบเนี่ยมันก็มีลูกเล่นด้วยนะครับคือตรงด้ามจับเนี่ยนะตรงเนี้ยมันกางได้นะเดี๋ยวผมกางให้ดูนะนี่ไงนี่กางมาก็เป็นลักษณะนี้อย่างเท่นะครับอย่างเท่เลยนะเวลากางเนี่ยนะครับกางข้างเดียวเนี่ยอีกข้างหนึ่งมันก็กางด้วยนะเวลาหุบก็หุบพร้อมกัน นี่เห็นไหมเวลากางเนี่ยแล้วก็ดึงไอ้ด้ามจับนี้ออกมา นี่ก็กางได้เห็นไหมเท่มากนะครับเท่มากโคตรสวยนะครับดาบรายละเอียดดีด้วยนะลงสีมาสวยงาม ชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาเป็นโล่นะครับโล่อันใหญ่มากนะครับดูฝ่ามือผมดิโล่อันใหญ่มากสวยมากนะตรงขอบๆเนี่ยนะครับเขาทำเป็น part ใส่มาให้ นะครับนี่ตรงกลางเนี่ยเป็น ตัวหนังสือด้วยนะครับสลักเป็นตัวหนังสือมานะครับแล้วก็รายละเอียดโล่เนี่ยดีมากนะครับลงสีมาสวยมากนี่คือด้านหลังนะเป็นไงด้านหลังโคตรเท่นะครับนี่ลงสีแบบว่าลงสีแยกมาให้ชัดเจนมากนะครับจุดเล็กจุดน้อยเนี่ยลงสีมาหมดเลยนะพวกท่อพวกลวดลายที่เป็นเหล็กเนี่ยนะครับเขาลงสีมาให้หมดเลยนะครับที่สำคัญนะครับตัวโล่เนี่ยมันมีลูกเล่นด้วยนะครับคือมันสามารถกางออกมาได้นะครับมันจะมีนี่สลักตรงนี้นะครับให้เราดันขึ้นไปนะดูนะ นี่พอดันขึ้นมาก็จะกางออกมาอย่างนี้เวลาหุบก็ ดันเก็บอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมดันให้ดูใหม่นะ อึ๊บ นี่เป็นไงโล่แยกได้นะโคตรเท่นะครับเท่มากตัวโล่เนี่ยแล้วก็ตัวดาบเนี่ยนะครับมันสามารถใส่เข้าไปในโล่ได้นะแต่ว่าก่อนจะใส่เนี่ยเราต้องดึงโล่มาก่อนครับ นี่ดึงโล่มาก่อนนะแล้วเราค่อยใส่เข้าไปนะครับไม่งั้นมันใส่ไม่ได้นะใส่เข้าไปตรงรูตรงกลางเนี่ยนะครับใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป นี่เวลาใส่ดาบเสร็จนะครับโล่มันก็จะหุบไปด้วยนะครับนี่เป็นกลไกที่เท่มากเวลาที่เราจะดึงดาบออกเนี่ยนะครับดึงตรงๆมันไม่ออกนะเราต้องปลดสลักนี้ขึ้นมานะครับมันถึงจะดึงออกดาบมันถึงจะดึงออกมาได้นะครับดูนะผมจะดึงสลักขึ้นมานะครับ นี่ไงดาบมันจะเด้งขึ้นมาด้วยนะแล้วก็หยิบดาบออกมาได้เลยนะครับนี่กลไกมันก็เป็นประมาณนี้ใส่ดาบเข้าไป นี่เป็นไงโล่หุบด้วยนะครับอันนี้ทำดีสุดๆเลยนะครับผมชอบมากอันนี้ ต่อมาเป็นกล่องสุ่มนะครับ Mystery Box มาดูกันว่าผมจะได้อะไรนะครับไปดูกันเลยหนักๆอยู่นะ โอ้นิ่มๆว่ะผ้าคลุมแน่นอน นั่นไงเป็นผ้าคลุมนะเป็นผ้าคลุมสีแดงนะครับนี่มีรอยขาดๆด้วยนะ เกลือปะวะเหมือนจะเกลือนะอยากได้อาวุธอื่นมากกว่านะแต่ไม่เป็นไรนะครับมีวิธีการติดมาให้ด้วยนะครับนี่วิธีการติดผ้าคลุม เดี๋ยวลองใส่ดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นตอนที่ใส่ผ้าคลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหโคตรเท่ผ้าคลุมสีแดงนะตัดกับตัวหุ่นที่เป็นสีขาวนะครับบอกเลยว่าดูเลิศหรูอลังการมากๆเป็นหุ่นที่แบบว่าดูเป็นผู้ดีอะนะครับเป็นผู้ดีอังกฤษอะว่างั้นว่าง่ายๆเหอะนะครับก็ตัวผ้าคลุมเนี่ยเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับแล้วก็มีลวดเสริมมาเพื่อให้จัดผ้าได้ง่ายๆด้วยนะครับพอใส่แล้วเนี่ยมันเข้ากับตัวหุ่นมากๆนะครับผ้าคลุมแดงตัวหุ่นขาวโคตรเท่นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยมันเป็นผ้าคลุมที่ต้องซื้อแยกนะครับนี่อันนี้ผมซื้อแยกมาราคาประมาณ200 บาทนะเป็นผ้าคลุมสีขาวนะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะครับข้างหลังมีลายสีทองๆนะไปเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ดูนะ พอใส่ผ้าคลุมที่ซื้อมาเนี่ยบอกเลยว่ายังกันนักรบในวังดูเป็นผู้ดีสุดๆไปเลยนะครับนักรบสุดเท่ที่มีความเป็นผู้ดีผสมอยู่นะครับแหมเท่มากนะครับผ้าคลุมวันนี้ผ้าคลุมเนี่ยมาเป็นสีครีมนะเป็นสีเทาๆนะครับใส่คู่กับตัวหุ่นเนี่ยมันก็ดูมีราคาขึ้นมาเยอะเลยนะครับหุ่นเนี่ยดูแพงขึ้นเลยถือว่าเป็นผ้าคลุมที่ซื้อแล้วไม่ผิดหวังนะครับแล้วเขาก็มีฐานแถมมาให้เหมือนเดิมแน่นอนว่าฐานเนี่ยก็เป็นเช่นเคยครับเป็นเหล็กนะแล้วก็เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับนี่ ดูดอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวค้ำหุ่นนะ อันนี้เป็นตัวค้ำหุ่นนะ เป็นแท่งค้ำหุ่นนะครับนี่ แล้วก็ตรงฐานเนี่ยนะครับ เวลาเอาตัวหุ่นมายืนเนี่ย ตรงปลายเท้าตัวหุ่นเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเวลายืนเนี่ยมันก็จะดูดอยู่เลยนะ ก็เป็นฐานที่แข็งแรงมากนะครับ อันนี้ สำหรับเจ้าตัวของ Moshow Toys LANCELOT ตัวนี้ก็บอกเลยว่าเป็นโมจีนตัวหนึ่งที่คุณภาพสูงมากๆ รายละเอียดตัวหุ่นเนี่ยเขาเก็บมาได้ดีมากๆนะครับ เรียกได้ว่าใส่ใจในการทำหุ่นมากๆนะครับค่ายนี้ ความสวยงามจุกขยับหรือว่า detail ต่างๆของแถมเนี่ยจัดมาเต็มๆจัดมาแน่นกล่องลูกเล่นตัวหุ่นมีเยอะนะครับของแถมมีเยอะอาวุธทำมาสวยทำมาดี เป็นอีกตัวนึงที่น่าเก็บสะสมมากๆนะครับสำหรับงานลายนี้นะครับก็ใครที่กำลังมองหาโมจีนหรือว่าอยากจะเริ่มเก็บโมจีนโมสำเร็จสักตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเป็นตัวที่คุ้มราคามากๆนะครับราคา 4,000 ประมาณ 4,200 4,300 นะครับแต่ว่าได้โมเดลที่มีคุณภาพมากๆนะครับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ